ตามหาไอเซนใน Anime Adventure วันนี้เหมือนจะไม่ได้กลิ่นเกลือนะครับทุกคน วันนี้พี่สิบจะใช้ดาวทั้งหมดสองล้านสองแสนดวง เพื่อทำการตามหาไอเซนตัวละครที่หายากที่สุดในเกมนะตอนนี้ ซึ่งพี่สิบกล้าการันตีได้เลยว่าตัวละครแม่งหาโคตรยากจริงๆ ตั้งแต่เกมเปิดมาสุ่มเป็นล้านยังไม่ออกจนอีเวนต์จะเอาออกไปแล้วตัวก็ยังไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่สิบบาทกันใน map Anime Adventure นะครับ แล้ววันนี้พี่สิบก็มาพร้อมกับดาวสองล้านสองแสนนะครับ กับดวงเกลือๆเรามาดูกันว่าในวันนี้พี่สิบจะได้ไอเซนกลับไปครอบครองกันหรือเปล่านะครับ กับเวลาที่หามาค่อนข้างนานนะทุกคนกับดาวสองล้านนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมกดไปรัวๆกันเลยนะครับ โอ้โหสองล้านสองแสนนะทุกคน ไม่รู้ว่าไอเซนจะมาให้เราสักสิบตัวหรือเปล่านะครับผมหรือว่าตัวเดียวก็ไม่มีนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคนอ่ะพี่สิบขอกดไปรัวๆกันเลยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมความเกลือก็ฝากช่วยกันกดไลค์ให้กับพี่สิบคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ DZEEDSHOP ขายไก่เพชรราคาถูก มีทั้ง map Anime Adventure Anime Defender และ Anime Vanguard รับกด game pass rate ถูกทั้งสาม map มีบริการเติม Robux แท้ rate ดี และยังมีโค้ดแจกอีกด้วย ซึ่งบอกได้เลยครับผมว่าวันนี้นะกดจนมือหงิกกดจนเมาส์พังกันไปข้างหนึ่งกันเลยครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างทรมานนะทุกคน โอ้โห ตั้งสองล้านสองนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่สิบบาทจะทำการเร่ง speed ไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ซึ่งตอนนี้พี่สิบบาทกดไปสักพักแต่รู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วครับผมเมื่อยมือเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่สิบต้องขอทำการใช้เป็น auto click เข้ามาช่วยดีกว่านะทุกคน ไม่อย่างนั้นนั่งกดเป็นชั่วโมงนี่ครับผมนิ้วพังแน่นอนนะทุกคน เอาละครับทุกคนรู้สึกว่าสองล้านนี่มันจะกดมือมันจะเมื่อยนะครับ พี่สิบจะต้องทำการขออนุญาตนะครับผมใช้เป็น auto click เข้ามาช่วยนะครับผมมาตอนนี้พี่สิบไป set auto click เรียบร้อยแล้วครับผมมาเริ่มเลยเลยโอ้โหรัวจัด รัวจัด มา รู้ให้มันรู้กันไปครับผมว่าสองล้านไอเซนจะมาหรือเปล่านะทุกคน อืม โคตรรัวครับ เหมือนจะมีตัวอะไรออกมาแล้วนะหนึ่งตัวนะทุกคนแต่ไปกันต่อครับผมเทพเจ้าดวงเกลือสองล้านอย่างเรา แล้วตอนนี้นะครับพี่สิบรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมายึดเหนี่ยวทางใจนะครับผมพี่สิบต้องขอออกมาทำการกดน้ำยา Lucky Potion ก่อนครับถึงรู้ว่ามันจะไม่ช่วยอะไรแต่ก็อยากจะกดไว้นะครับกดไว้อุ่นใจครับผมขออนุญาตหาน้ำยาก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะโอเคมีหนึ่งขวดพอดีเลยนะครับไปกดกันเลยครับผมของอย่างนี้ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมมาลุ้นกันว่าสองล้านจะออกกันหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่ หกเจ็ด ล้านก่อนหน้านี้ไม่เคยออกเลย แล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิครับนี่ขนาดพี่สิบบาทใช้ auto click นี่ยังใช้เวลาอัดขนาดนี้นะครับผมถ้าทำการเล่นคลิกมือนี่โอ้โหทั้งวันนะครับบอกเลยพี่สิบบาทต้องบอกก่อนนะครับผมใช้เวลาอัดทั้งหมดประมาณอยู่ที่เกือบหนึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็ทำการมาตัดให้มันเหลือสั้นๆนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะสั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เพิ่งสุ่มดาวไปแค่ประมาณ สองถึงสาม แสนเท่านั้นเองครับทุกคนโอ้โหไม่รู้จะเหลือเยอะไปถึงไหนนะครับแต่ถึงต่อให้เหลือเท่าไหร่เราก็ต้องสุ่มให้หมดนะครับเพราะเป้าหมายของเราคือไอเซนเท่านั้นนะครับทุกคน <laughs> บอกเลยวันนี้นะพี่สิบบาทไม่ได้กินเกลือแน่นอนนะครับเพราะว่ารู้สึกได้พี่โอจิตสัมผัสแฮ่แต่กดรัวขนาดนี้ไม่คิดจะออกมาให้หน่อยแล้วครับไอเซนโอ้โหอีเวนต์ก็จะเอาออกเกมก็จะอัปเดตแล้วนะครับยังไงก็ขอได้ตัวก่อนส่งท้ายด้วยเถิดมาหน่อยเลยลูกเพมาหน่อย
เบื่อกันแล้วใช่ไหมกับการทำงานจนไม่มีเวลาเล่นเกม ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อน้องๆใช้ UgPhone
บริการเช่า cloud phone ไม่ว่าจะปล่อยบอทฟาร์มเพชรถึงแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือหรือปิดเน็ตก็สามารถฟาร์มได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น เพียงแค่กดสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ของพี่สิบบาทหรือกรอกโค้ดสิบบาทก็รับส่วนลดไปเลย ยี่สิบ บาทต่อครั้ง
ความรู้สึกมันจะไม่ได้ อืม
เอาเต็มแล้ว
แน่นอน
มันแค่ลบไม่ทัน
<laughs>
พี่ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำไว้แล้วมันจะมาตอนพี่ไม่อยู่ ลองลองใช้สูตรจะมา
พี่ต้องลองไปนอนครับเชื่อผมแล้วก็รอแต่อัดคลิปอยู่ก็น่าจะยากอยู่
พี่ก็ปล่อยมันคลิกไปอย่างเงี้ย <chuckles>
ใช่ก็พี่ก็ต้องปล่อยให้ไปคลิกอยู่อย่างเงี้ยถ้าเรานั่งจดจ่อมันมันจะแบบมันจะไม่มา
พี่ก็รู้นะตัวปลด limit break ลืมๆอะ
แต่ผมว่าผมว่าก็ดีนะกิจกรรมนี้ถือว่าก็ได้เอาตัวมากด limit เลยแล้วก็แบบเอามาอัพเวลอะไรเงี้ย
ไม่ได้เล่นเลยอะ
ผมเล่นผมเล่นผมอัปเดตแรกๆผมก็ฟาร์มปล่อยฟาร์มปล่อยฟาร์มยังไม่ได้เลยหมดไปหกหกเจ็ดล้าน
ตัวฟาร์มไม่ไหวด้วยเหรอเลยไม่เล่น
น่าจะฟาร์มมันมันต้องมีโฮมูระที่มันมันถึงจะฟาร์มผ่านอยู่
มีนะ <chuckles> ไม่ได้ฟาร์มเลย
นั่นแหละถ้าถ้ามีโฮมูระถ้าถ้ามีโฮมูระผ่านเนี่ยครับผมเล่นผมใช้แค่นี้เองโฮมูระแล้วก็ใช้ไอ้นี่เอ่อกัตอะแค่นั้นแหละของตัวแล้วผมก็ buff
เล่นการ์ดเขียวเหรอ
เอ่อกัดกัดแบบกัดเขียวยังไงครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเริ่มจากการ์ดอ๋อหมายถึงอีเวนต์ไหนเนี่ย
ลูกบัฟ
Two hours later.
ตอนนี้ก็ผ่านไปสักพักใหญ่แล้วนะครับ ดาวพี่สิบบาทยังคงเหลืออยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนดวงอยู่เลยนะครับผมและก็ไม่มีวี่แววว่าไอเซนจะโผล่มาแต่อย่างใดนะทุกคนค่อนข้างทรมานเหลือเกินนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีให้มันออกและไม่รู้จะทำยังไงดี ให้สุ่มหมดนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะทุกคนวันนี้พี่สิบบาทก็จะทำการนะครับ ไปกด auto click ต่อนะครับผมแล้วก็จะขอตัวไปงีบสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ run ยาวๆเลยนะทุกคน และตอนนี้นะครับพี่สิบบาทก็ได้ตั้ง auto click ไว้แล้วหนีไปงีบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแต่ในระหว่างที่พี่สิบบาทได้ทำการแอบไปนอนแล้วก็ปล่อยสุ่มไปยาวๆนะครับ ทันใดนั่นเองก็ได้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ และพี่สิบไม่รู้ด้วยว่าตัวละครมันออกมาตอนไหนหรือว่ามันไม่ออกมาหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าเราเฉลยไปแล้ววะเนี่ย <laughs>
เนี่ยจะวันหนึ่งละวันหนึ่งแล้วดิได้ประมาณแสนแสนกว่า
ในที่สุดครับพี่สิบบาทก็ได้ไอเซนมาครอบครองแล้วครับ
แสนกว่า
ทุกคนโหได้เห็นหน้าจอแตกครั้งแรกนะ แต่ว่าไม่เห็นตัวละครนะครับ และตอนนี้พี่สิบบาทก็ยังหลับอยู่ยังไม่รู้ตัวนะครับ ทุกคนแล้วก็ปล่อยสุ่มยาวไปจนพักใหญ่เลยครับผม
สองล้านมันจะไม่มาเลยเหรอนี่ ไอเซนถ้ามามันอยู่ในกระเป๋าเลยใช่ไหมเอ้ยไอเซนไอเซน <laughs> บู
เอา
มันแตกตอนไหนไม่รู้พี่หลับ อุ้ยมาตอนไหนวะ <laughs> ริโกอยู่ไหม โหลโหลเทส
อะไรพี่
ริโกอยู่ไหมครับ พี่แชร์จออยู่ใช่ไหม
อยู่ พี่แชร์แต่ของผมมันหมุนหมุนนะมันไม่เห็นนะ
อ่ะ อ่ะใช่เหรอ เอาใหม่แชร์แชร์ใหม่นะโอ้ยหลับหลับแล้วก็ตื่น
ใช่ หมดไปเท่าไหร่พี่
ขึ้นไหมครับนี่ขึ้นไหม
ขึ้นแล้วพี่
โอ้ คุณเนโกเออ
โอ้ย
ได้แล้ว หลงรักเธอเขาแล้วโอ้แม่ไอเซนอี บูหายว่ะ คุณดิ้งอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับเขาปล่อยเขาปล่อยเปิดเปิดอันนี้ให้ดูแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวไปนอนนอนเล่น
ว้าว พี่สุ่มต่อให้จบไปกันต่อครับทุกคนมาแล้วครับไอเซนตัวที่หนึ่งแต่พี่ต้องย้อนคลิปดูแล้วเนี่ยว่ามันแตกตอนไหนตอนนี้เหลืออีกแปดแสนนะครับทุกคน ไปกันต่อ อุ้ยสามหมื่นแล้วเพลินไปหน่อยพอไหม
สามหมื่น <laughs> พอพอ
แล้วตอนนี้นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการสุ่มตัวละครอย่างไอเซนด้วยงบสองล้านสองแสนดาวนะครับ ทุกคนก็ได้ไอเซนมาทั้งหมดหนึ่งตัวนะครับผมยังโชคดีนะที่มันออกมานะครับ ก่อนหน้านี้สุ่มไปแล้วนะครับ สี่ห้า ล้านมันไม่มาเลยนะทุกคนค่อนข้างซึมนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะทุกคนที่มันออกมาให้ก่อนที่จะจบอีเวนต์นะครับผมวันนี้ก็ปิดจ็อบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสุ่มหาตัวละครอย่างไอเซนนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบคลิปในตอนนี้และก็ขอแสดงความดีใจกับบูเนโกะด้วยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี พี่สิบนะครับแต่เป็น ไอ ดี ของบูเนโกะนั่นเองนะทุกคนฟาร์มมาค่อนข้างหลายอาทิตย์เลยนะเพื่อที่จะเอามาให้พี่สิบบาทสุ่มนะครับผมตอนนี้ก็ปิดจ็อบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กับพี่สิบบาทกันด้วยนะครับและยังไงก็ฝากกันกดติดตามด้วยนะทุกคนสำหรับช่อง สิบบาท Gaming นะครับบ๊ายบาย